นี้ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับแชมป์จะได้รับถ้วยจากท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคุณลุง
หน่วยพยาบาลของเราหรือว่า ambulance นะครับ
ลูกหลานทุกคนครับ เวลานี้ทุกวันศุกร์ คนทั้งประเทศ รอดูพวกเราอยู่ เราได้ทำให้เขาเห็นแล้วว่าเราใส่หมวกกันน็อกทุกคน เราใส่รองเท้าหุ้มส้นทุกคน เพราะฉะนั้นต้องรักษาสนามนี้ ให้เป็นสนามปลดปล่อยเพื่อความสุขของพวกเราทุกคนได้ไหม วันศุกร์หน้า มาโนชพุทธานกับไทย PBS เขาจะมาถ่ายรายการของพวกเราที่นี่ในวันศุกร์หน้าให้คนทั้งประเทศไทยได้เห็น ว่าพวกเราก็มีระเบียบ พวกเราก็เคารพกติกาจำไว้นะครับใครออกไปแข่งกันในเมืองในถนนตำรวจจับได้ยึดรถอย่างเดียวครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงดังๆให้ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคุณลุงเนวินชิดชอบ เดี๋ยวถือแบบนี้นะครับ นี่ครับ คุณเบนเลซิ่งครับผม
ก็ในวันนี้ผมก็ได้อันดับหนึ่งในรุ่นคู่ผสมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสนามบุรีรัมย์นะครับ ที่คอยจัดกิจกรรมดีๆ ให้แก่คนที่ชอบความเร็ว อยากจะบอกให้แก่แบบนักแข่งรุ่นใหม่ๆครับ ก็ไม่ต้องไปแข่งกันข้างนอก เพื่อมีสนามให้ลองกันแล้วก็มาขี่ในสนามดีกว่าครับ นอกจากว่าจะได้ แข่งขันที่แบบปลอดภัยแล้วก็ยังได้ถ้วยกลับบ้านไปอีกด้วยครับผม